สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ หรือว่าแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะจำหน่ายรถไถมือสองนะคะคูโบต้ายันมาฟอร์ดอิซูซุหรือว่านิวฮอลแลนด์นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะน้องจะมารีวิวนะคะ เป็นนิวฮอลแลนด์นะคะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะ เป็นนิวฮอลแลนด์ห้าสิบแรงม้านะคะ เครื่องยนต์สามสูบนะคะ ลูกค้า สวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นนิวฮอลแลนด์นะคะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนใช้งานปีหกสามนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะคะ เงินผ่อนก็ได้นะคะ ผ่อนกับธกสก็ได้นะคะ หรือว่าลิสซิ่งนะคะ แต่ว่าคันนี้จะสามารถเลือกจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ลูกค้า เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่พันกว่าชั่วโมงนะคะพันกว่าชั่วโมงนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ เป็นรถเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าทางร้านยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้นะ ยังไม่มีการตัดท่อนนะคะ ลูกค้านี่คือสภาพเดิมๆน้องยังไม่ได้ล้างนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ รถจอดอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ลูกค้าถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ เดี๋ยวดูช่วงหลังกันบ้างนะคะ สวยๆแบบนี้สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ หาได้ยากมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาชมรถก่อนนะคะ หรือว่าทดลองขับก็ได้นะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ในระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ ลูกค้ามีเล่มนะคะ มีเล่มทะเบียนนะคะ เอกสารครบนะคะ เดี๋ยวมาฟังค่าตัวกันบ้างนะคะ ค่าตัวน้องก็ไม่แรงนะคะ ค่าตัวไม่แรงนะคะ ในราคา หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเอง หกแสนสามหมื่น บาทเป็นรถปีหกสามนะคะ ลูกค้ายางหน้าสวยค่ะ ยางหลังสวยนะคะ ใช้งานได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เล็บใบมีดเหลือเยอะค่ะ อันนี้ขนาดยังไม่ล้างนะคะ ลูกค้าขนาดยังไม่ล้างยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้าหากว่าล้างแล้วจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวชมชมกันก่อนนะคะ ชมสภาพเครื่องนะคะ <coughs> เลขไมล์นะคะ อยู่ที่อ่ะ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ สองพันสามร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆนะจ๊ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ราคาเรามาต่อรองกันที่หน้าร้านได้อีกนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์นะคะสามสูบนะคะ หรือว่าห้าสิบแรงม้านะคะ เป็นระบบเกียร์ shuttle แล้วเนาะเป็นระบบเกียร์ shuttle แล้วนะคะ สามารถเดินหน้าถอยหลังโดยที่ไม่ต้องหยุดรถสนิทนะคะ สนใจนะคะทดลองขับนะคะ หรือว่าสนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ โทรได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะศูนย์ อ่า เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าอยู่เทนอ่าอยู่ ตรงข้ามเทศบาลนะคะ อยู่ตรงข้ามเทศบาลนิดนึงนะคะ ลูกค้าสนใจทดลองขับนะคะ มาชมรถได้เลยนะ เดี๋ยววันหน้านะคะ เราจะมารีวิวอีกคันให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ